สวัสดีครับ ผมโชคอนันต์นะครับฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีผสมยาให้ไก่เล็กนะครับ ไม่ให้เกิดอาการป่วยนะครับ ในช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ส่วนผสมนะครับ นอฟอกนะครับยาแก้แพ้นะครับ ซาร่าแก้ปวดลดไข้นะครับ แล้วก็น้ำต้มสุกนะครับ ปล่อยทิ้งไว้เย็นแล้วนะครับ ซาร่าผมใช้ 5 เม็ดนะครับ ผสมให้เข้มข้นเลยนะครับ อยู่ในขวดนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอฟอกนะครับ หลายช้อนนะครับ 5 ถึง 6 ช้อนได้นะครับ ยาแก้แพ้นะครับ 50 เม็ดนะครับ กับปริมาณน้ำ 300 ml นะครับ ไม่ต้องบดนะครับ สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ตัวยาทั้งหมดจะละลายไปในตัวเองนะครับ ครับ แล้วเราค่อยมาเขย่านะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ง่ายมากครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ผมลองใช้แล้วนะครับ ได้ผลจริงนะครับ เลยนำมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำไปลองใช้ดูนะครับ ให้เป็นวิทยาทานไปนะครับ ก็อะไรที่เราใช้เราได้ผลดีนะครับ เราก็อยากให้เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงวิธีผสมยานะครับ ถังน้ำนะครับ ถังนี้นะครับอยู่ที่ 5 ลิตร เราก็ใส่ไปประมาณ 2 ฝาก็ได้ครับ 2 ฝานะครับ 1 ฝานี่อยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่มากกว่านิดหน่อยก็ได้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นิดนึงนะครับ พอเรานำไปผสมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นำยาส่วนที่เหลือนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เพื่อ ช่วยยืดอายุนะครับของยานะครับ ได้อีกยาวเลยนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนได้เลย นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ให้ทางผมด้วยนะครับ ทางเรานะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ เพื่อจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เป็น วิทยาทานนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ